ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สองขอชี้แจงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาประจำวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลา หกนาฬิกาดังนี้ เวลา สามนาฬิกาปรากฏภาพข่าวฝ่ายกัมพูชากำหนดเป้าหมายอาวุธยิงสนับสนุนมายังพื้นที่ท่าอากาศยานจังหวัดบุรีรัมย์และโรงพยาบาลปราสาทจังหวัดสุรินทร์เวลา ห้านาฬิกาฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธยิงมายังแนววางกำลังของฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายเราทำการยิงตอบโต้ตามกฎการปะทะกำลังพลปลอดภัย เวลา หกนาฬิกาฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งระดมยิงต่อฝ่ายเราในพื้นที่ช่องอานม้าสำหรับการอพยพประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัดชายแดนมีประชาชนในพื้นที่อำเภอตามแนวชายแดนอพยพออกจากพื้นที่แล้วประมาณร้อยละ เจ็ดสิบ มีผู้ลงทะเบียนเข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน สามหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบสาม รายคาดว่าประชาชนบางส่วนเดินทางไปพักอาศัยที่บ้านญาติที่เหลืออยู่ระหว่างการเดินทางเคลื่อนย้ายในระหว่างการอพยพมีประชาชนเสียชีวิตหนึ่งรายด้วยโรคประจำตัวในพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีกองทัพภาคที่สองจะดำเนินการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยของประเทศอย่างเต็มกำลังขอความร่วมมือให้ประชาชนติดตามข้อมูลจากหน่วยงานหลักและขอยืนยันว่ากองทัพภาคที่สองจะยังคงปฏิบัติภารกิจในการดูแลพื้นที่ชายแดนด้วยความรอบคอบเข้มแข็งมุ่งมั่นรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงของชาติเป็นสำคัญขอบคุณครับ